สิมีปลาหยังนอนในนี่นี่
เอาแหกมานสิมานบ่เนาะ
โอ้โห วาดปลากัง
ตัวใหญ่ๆไอ้
ปลากังอีกแล้วพี่น้องมีแต่รุ่นบิ๊ก
อุ้ยสาม สี่
ๆมีบ่ โอ้
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าสวัสดีพี่น้องทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะจ้าพี่น้อง วันนี้พอกับช่องแม่กิ๊กพาลุยคือเก่าจ้าวันนี้พอกัน วันที่22จ้าเมษายนปี66จ้าพี่น้อง วันนี้แม่กิ๊กก็พาลงหวยคือเก่าหน่อยเนาะ
แม่นครับอากาศยังร้อนอยู่ครับ
ลงมาหวยหาใส่ตุ่มป่าคือเก่าละจ้าพี่น้อง จะสิได้สิมานอีหยังแน่กะไปลุ้นไปชมกับแม่กิ๊กจ้าพี่น้องพิกัดที่เฮามากับลำโดมคือเก่าเด้อจ้า ลำโดมอยู่เทิงภูพี่ละจ้าพี่น้อง ลุ้นกับแม่กิ๊กจ้าว่าสิมานบ่จ้าไปกันจ้า
ลำโดมตำบลห้วยขาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีคือเก่าครับผม นี่ครับอาหารกับแบบเก่าเด้อครับพี่น้องนี่แหละครับหม่องพักก็เอากระเป๋าหยังไว้นี่นะครับผมแล้วก็สิไปหาเลาะใส่ตุ่มกับแม่กิ๊กครับผม ไปครับ อ้าวอีกคือเก่าครับพี่น้องหลังแรกลงสู่น้ำของแม่กิ๊กคือเก่าครับผม นี่ครับว่างบ่ใหญ่ครับหามาใส่ว่างออกจอกแก๊กๆครับพี่น้องว่างน้ำขาดกันนะครับ
อันนี้เลยเนาะ
โอเคนั่นแหละ อีกหลังครับ พอดีป่ะอ๋อพอดี เอาอีกหลังนึงครับผม นี่ใส่เรียบร้อยครับผม พี่น้องหลังสุดท้ายด้วยครับนี่ แม่กิ๊กสิใส่หลังสุดท้ายครับผม เพราะว่ามันใช้มานั้นบ่ได้ใส่เบิ่งครับ
อันนี้เราต้องมีตัวตุ มัน
ย้อนรับตัดตอนเอาหลังสุดท้ายเลยครับเพราะว่า มันจะกินเวลาครับผม เสร็จแล้วหลังสุดท้าย ทานรุ่นกันบัดยามครับผม นี่ครับแม่กิ๊ก มายืนแน่เมืองบักไฟเลยพี่น้อง ตัวนี้โดกคือกันครับนี่ นี่ครับ
ลูกแต่บ่ทอหมู่ว่านดอกไอ้
เนาะ
ซอยลงมาซีมเบิ่งล่ะพี่น้อง
สม
หวานตาอีกตามเคย
นี่ครับหวานตายคือเก่าครับบักไฟตัวนี้
กินหน่วยเดียวได้สว่างวะเลยพี่น้อง
หมดครับโรคได้ครับพี่น้อง
ต้นหวานจักสิว่าอยู่เจได้ลูก
นี่ครับ หาต้นหวานบ่ทันพออยู่พี่น้อง นี่ครับ
ดกเนาะอ่ะเนาะ
แม่
เริ่มสมแห้งอยู่น้ำกันก็ต้นสตอเลยเด้เนาะค่ะ
นกกสตอนี่ครับต้นหมกใหญ่เลยครับผม
ต้นสตอ แต่ว่าต้นสตอต้นนี้สงสัยสิขึ้นง่ายหน่วยบ่ยั่งจักหน่วยเลยจ้ะ
นี่ใบสตอครับ หน่วยบ่เหลือครับพี่น้อง
บ่มีหน่วยพอหน่วยเนาะบ่ยั่งเนาะเขาเบิด
ต้นใหญ่ใหญ่ แม่นไป ไปทับเฮา เอาพี่น้องผมใส่แล้วก็5 โมงตรงพอดีครับผมเมืองนาฬิกาวันนี้ครับผม ก็อีก2 ชั่วโมงครับจึงจะมายามครับผม เอาพี่น้อง ได้เวลายามตุ่มแล้วครับผม ไปลุ้นไปชมก็มีกีกเบิ่งว่ามื้อนี้เพิ่นสิมาหยังบ่ครับมื้อนี้ นี่ครับ
จ้า
นะครับผม แล้วครับหลังแดกแห้งมันเขาไม่กีก อยู่ใกล้ๆผมครับยามอีกสักหน่อยครับผม กระติกว่างไว้เถิงไม่กีก นั่นแหละนี่ครับหลังแดกแห้งมันของเพิ่นครับ ไปลุ้นเมืองสิได้สิมันหยังบ่ครับในนี่
เป็นหยังเนาะ
สิมีปลาหยังนอนในนี่
มาเนาะ ตั้งเลยแหกมานสิมานมาเนาะ
โอ้โอ้
โอ้
วาดปลากัง
ยตัวใหญ่ๆไอ้
ปลากังอีกแล้วพี่น้องมีแต่รุ่นบิ๊กๆนี่ครับ
อุ้ย 3 4แต่ว่าตัวใหญ่ตัวใหญ่3ตัวน้อยตัวนึง ปลากระเด็ดนะ
เอ้ยพี่น้อง อ๋อหมานปลากังก็ยังดีครับ
เย็นแห้งค่ะขนาด้
โอ
ห้ามเบิดเลย
ทำมาเลยเนาะเพิ่นกินห่ำเนาะ
จ้ะ
นี่ครับ ได้จักตัวไปกี่
สี่ตัวปลากังนะ
ตัวใหญ่เนาะตัวหน่อยตัวหนึ่ง
จ้ะ ตัวใหญ่ 3
พี่น้องดินแบบแห้งเลยครับ นี่ครับ
พุ่นนะสีสันพุ่น
โอ้ โอ้ พี่น้อง
โอ้โอ้
โอ้ น่า
ห้าตัวครับตัวน้อย
เอาเขาทานแล้วครับ ไปลุ้นหลังต่อไปอีกคือเก่าครับผม นี่ครับอีกหลังนึงครับผม น้ำตื้นๆใส่มือนี่ครับ
มีน้ำหน่อยๆมีหยังวะเนาะพี่น้องเอ้ย
น้ำหน่อยๆ
มันบ่มีหมองใส่พี่น้อง ใส่น้ำหน่อยๆเนาะ
แม่ ถ้ามองกวางเพิ่นก็
มิดนิส โอ้
โอ้
หนึ่งปลากั้งสามอีกกระปู
<laughs> อ้าวคืออยู่ครับหลังนี่เดี๋ยวกระปูน้ำครับไปดอง
หาก็ จะแบบสิ
ปลากั้งหนึ่งตัว
โอ้ยลูกข่อยเป็นพญาคือดินแห้งแท้
อุ้ยอุ้ยดินแห้งนะครับอยู่ข้างใน
เพิ่นสมเพิ่นตัวใหญ่เลยเพิ่นดินแห้ง
เนาะอุ้ย
กระปูกับกามใหญ่เลยพี่น้อง
ปูหินเนาะ
เฮ้ย
นี่ครับว่าตัวมานะครับมีอีกหลังนึงครับผม มามื้อนี้ส่งๆอาจสิบ่คือเมื่อวานปานใดบ่พี่น้อง ดูน้ำกันหลังนี้ครับผม
มีคนละมือจ้าอา
น้ำใส
มันคนละวันจ้ะอ้าย
โอ้โอ้โอ้ไม่คิดไม่คิด โอ้ปลาตัวงามอยู่เด้อ้นี่
โอ
งามอยู่บ่หลายแต่ว่างาม
โน่
จ้า
น่าเห็นบ่ครับ เป็นปลาหางแดงเนาะ กับปลาเก๋า
สองงามอยู่
ครับ เพีย เขาท่าอยู่ครับมื้อนี้ เพราะว่าได้ปลากังเนาะเมื่อกี้ปลากังตัวงาม
จ้ะ แต่จะสิได้หลายเท่าเมื่อวานบ่
ปิด จังหวานเด้อ
ลุ้นกันเบิ่งจ้ะ
ครับอีกหลังนึงครับผม มื้อนี้เป็นสีปลาสีเงียบๆปานนึงพี่น้อง บ่คือตอนเทิงตอนลุ่มนี่ นี่ครับ
โอ้โห
โอ้ปลายังปลากั้งอีกพี่น้อง
ปลากั้ง
มาเมื่อกี้
เลี้ยงแห้งๆปลากั้งหลาย
กั้งก็กระเดิดหน่อย
มาเอามา ปลากระเดิดหน่อยก็ไปอู้ <laughs> นี่น้ำแข็งแหน่เล็กน้อยเด้อครับพี่น้องกันปลามัน
เน่าเนาะ
เน่าเนาะมาไกลครับอันนี้
มาไกล
นี่ครับอีกครั้งนึงครับ เห็นปลาตอมอยู่ที่มันปลาอย่างนั้นพี่เนาะ
ปลากระเดิดน้อยอีกอยู่จ้ะ
ปลากระเดิดหน่อยอยู่บ่ โอ้แม่นอีหลีพี่น้องปลากระเดิดหน่อยมาหลายคักแท้ครับ
ก็ปลากะ เดินมาก็ปลากะ
เต็มเลยครับพี่น้องเอ้า
ปลากะหน่อยจ้ะ
เอาไปใส่ไว้ หน่อยก็เอาแล้วมื้อนี้ได้มาแล้วเนาะ เอาไปอูแซ่บอยู่ครับ
มันไม่ตัวใหญ่เด้อปลากระโดด
เพราะว่าคันตัวน้อยสิเป็นปลาแคลเซียมทันทีเลยครับ <laughs> ปลากั้งนี่ก็เอาไปเฮ็ดปลากั้งแดดเดียวพี่น้องตากไว้อู้เขาท่าอยู่ครับ
เพราะว่านี่พ่อไว้เพิ่นเลย
คั่วเบิดแล้วเนาะว่านเนาะ
บ่ได้ตาก
เสียไว้เฮ็ดแดดเดียวครับผม อ้าวไปลุ้นหลังใหม่คือเก่าครับ นี่หลังนึงเนาะเมื่อกี้ ยกดู
มีปลาหรือบ่ดอกจ้าอันนี้ก็ได้
อ้าวปลากังกับปลากระเดิดอีก
ปลาส้นกั้งอีกกับปลากระเดิดคือเก่า
ปลากระเดิดหน่อยเนาะ
จ้า
เอา เก็บตุ่ม
ไม่แต่จกเอาแต่ปลา
เนาะตัวหน่อยปล่อยเนาะเนาะ เอาโจกเอาแต่ปลากัง นะ
จกเอาแต่ปลากระพี่น้องปลานี่สิปล่อยเพิ่นไว้นี่นี่ล่ะ
ตัวหน่อยโพดเนาะ
แม่ปลากระเดิด ปลากั้ง
ใส่ไป
เอาละอ่ะ ไม่ปล่อยปลาหมดนี่ก่อน สิมีปลาซิวแน่อยู่ปะจ๊ะ
จังว่านี่นะครับรุ่นหลังนี่ครับผม
ปลาสิเห็น
หลังม่วนๆมากบ่ปานใดพี่น้อง
นั่นคือปลากระเดิดคือเก่าปะจ๊ะ
เอาไม่คิก <laughs> มาถือแรงปลาขี้เดือดป่ะพี่น้อง อุ้ยอุ้ย
ปลายังอ่ะ
โอ้ปลากระเดิด
กระเดิดอีหลี
แต่หางตัวใหญ่กับปลากังเนาะ
ปลากะ หลายเติบอยู่พุ่น
เอาตัวใหญ่นี่เอาได้
เครื่องอัน
แมงตะเต่า
เครื่องแมงกับเต่า
นี่ครับ
หลายเนาะ
แม่น
โอ้ปลาซิวบ่เหลือแล้วแต่ปลากระเดิด
<laughs> ครับ เป็นตัวเต็นลงมาแต่
บ่เต้นดอก
ครับ ว้าพี่น้องมื้อนี้ก็ร้อนคือเก่าเด้อครับ
แดดเนาะ
แดดขนาดครับ
แดดอย่างเดียวเลยอย่างแดดเปรี้ยงๆฝนมันมีเลย เป็นหยังมาเนาะใส่ลงมาหลุมนี่
ห้ามคือเหลือ
คือปลาหน่อยเพิ่นได้บ่ค่อยกินน้ำ
ว้าย หลังนี้แคนเซิลครับ
ปล่อย
อากาศร้อนหลายไม่คิดว่ามื้อนี้ครับ
แดดแห้ง
แดดแบบใหม่ๆพี่น้องมื้อนี้
แดดเปรี้ยงเปรี้ยง
ไปครับไปลุ้นหลังต่อไปอีกครับผม แม่น นี่ครับอีกหลังนึงครับ มื้อนี้บ่ได้จวดจาดปานใดเด้อพี่น้อง บ่คือมื้อวานนี่เนาะ
ปลาบ่มีไปจากไอ้แถวนี้
อ้าว
ว่ายังไง ปลาซิว
เอามีอยู่ครับหลังนี้เขาจะเห็นปลาซิวเขา
ว่าแต่เห็น ว่าแต่เห็นปลาซิว
เล็กน้อย
ของผมพี่ไอ้
ให้เขาห่มเนาะ มีปลาซิวเนี่ยเล็กน้อย
ปลาซิว
แต่ก็ยังดีอยู่ครับมื้อนี้ได้ปลากังแต่ตัวงามอยู่ครับปลากัง
กางไปต้มใส่ผักอันด่างขมเนาะ
แม่น ต้มส้มผักดังขมบ้าตัวพี่น้อง
ต้มใส่ผักด่างขมแซ่บแล้วจะเข้ากันดี แมงตะปู
นี่อีกหลังนึงครับผม หลังนี้ใส่ห่มๆพี่น้อง ใต้ห่มกระโดน
เนาะ
มีบ่ โอ้
โอ้โอ้
โอ้ปลากั้งตัวใหญ่ครับ
โอ้ กังไง
กับปลาซิวเขาครับผม
สอง ปลาสองก็จะซื้อ
แล่นจากๆเลยปลากั้งพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นตัวสีใหญ่แน่นะครับ
ตัวใหญ่เป็นกระดิ่งแห้งตัวนี้
แม่น
ตัวใหญ่อีหลี
นะครับ เอ้ยหัวโปลูกปุกเลยพี่น้องเพิ่นใหญ่ <laughs> ครับ ในปลากั้งตื่มกันอีกแล้ว
มัน ฟางไทยบ่ค่อยมีปลาซิว
เนาะ
แต่ปลากั้งปลากระเดิดปลาซิวบ่หลาย
ซิวเขาบ่ค่อยหลายเนาะ
แม่น
มื้อนี้บ่จวดจาดปานใดเนาะพี่น้องว่ามื้อนี้ เพราะว่าปลาเป็นบ่ค่อยมีปานใดครับทางนี้ พี่หลังพี่น้อง โอ้โหคิกตำใหม่ <laughs> มีปลาหยังบ่พี่กิ๊ก
ไม่มีอะไรเลยค่ะ
โอ้ตัวนี้ก็แคนเซิลครับพี่น้อง
โอ้ยบ่มีหอดปลากระเดิดตัวเดียวกับบ่มี
บ่มีครับหลังนี้พี่น้อง
แต่หัก อันหลังสุดท้ายหน่อย
แม่น ไปครับไปลุ้นหลังสุดท้ายก็แม่กิ๊กครับ
หลังสุดท้ายมีบ่เนาะ
หลังสุดท้ายมีให้ลุ้นบ่เนาะพี่น้อง ไปครับไปเบิ่งนำกันครับผม นี่ครับหลังสุดท้าย มาเบิ่งครับว่าหลังสุดท้ายมีหยังบ่ครับ
ทำเหลือแบบไร
ยานบ่มีหยังอยู่หรอกเนาะ หลังสุดท้ายก็บ่มีหยังครับจบข่าวครับ <laughs> โอ้มื้อกิ๊กมื้อนี้บ่ค่อยปานใดครับผม
สองว่างแต่บ่มีปลา สองว่างแต่บ่มีปลา บ่มีพ่อโตวะ
ไปมื้อกิ๊กบ่มีก็คือว่าแหล้วเนาะมัน ถือว่างมีว่างบ่มีครับผม ไปครับไปเบิ่งผลงานก็มีกี่คนละครับอยู่หม่องพักพุ่นครับผมเพราะว่าฮ้อนแห้งครับผม เอาครับผลงานแม่กิ๊กมื้อนี้ครับผมสรุปยอด <laughs> ว่าแม่กิ๊กได้หลายปานใดครับมื้อนี้ นี่ครับ
นี่ได้พ่อได้ป่นได้แกงพี่น้องบ่หลายเนาะบ่ทอหมู่บ้าน
นี่ครับ นี่ครับ
แต่ว่าหันได้ปลาตัวได้ตัวใหญ่จ้ะพี่น้องปลากั้ง
ปลากั้งตัวใหญ่เนาะ
จ้าพอได้ป่นได้แกงประมาณโลนี่ล่ะพี่น้องรวมกันแล้วนี่เนาะ
บ่
ประมาณโลกว่าๆหน่อยๆก็เมื่อวานจ้ะ
ครับ
ปลากั้งตัวใหญ่อยู่จ้ะ
ตัวใหญ่ดีเนาะ
จ้ะ
เอาสรุปว่ากับพ่อได้อยู่ได้กินอยู่ครับมื้อนี้ถือว่าหมานเล็กน้อยครับ
มันบ่หลายเนาะ จ้าสำหรับคลิปมื้อนี้เนาะจ้าแม่กิ๊กก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจ คือเก่าจ้าพี่น้อง ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะจ้า สำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ละจ้าเอาไว้พ้อกันใหม่มื้อหน้าคลิปหน้าจ้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดเนาะจ้าช่วงนี้อากาศร้อนก็ ส่วนมากจะได้ลงห้วยลงฮ่องอะจ้าพี่น้อง
พอเฮ็ดก็บ่มีเนาะไปเลาะเบิ่งแล้ว
แม่นจ้า ฝนบ้านหนองเมฆบ่ตกเนาะอ้ายเนาะ
ตกนี่เนาะพอแต่ดินลายนี่ครับผมบ่พอเฮ็ดสิเกิด
ตกบ่ทั่วจ้าพี่น้อง จ้าไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้ามื้อนี้แม่กิ๊กก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับผม
ร้อนหลาย